แมนยูลิเวอร์พูลมัวแต่เล็งล่าสุดคู่แข่งตัวฉกาจจ่อปาดหน้าคว้าเป้าหมายดีกรีโหดไปเสริมทัพแล้ว วันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวสายตลาดนักเตะระดับหัวแถวรายงานว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมแกร่งแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษสนใจคว้าตัวแบงชาแมงปาวากองหลังทีมชาติฝรั่งเศสชุดแชมป์ฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด จากบาเยิร์นมิวนิกยักษ์ใหญ่บุนเดสลีกาเยอรมัน สาเหตุเนื่องจากไคล์ วอล์กเกอร์แบ็กขวาทีมชาติอังกฤษอาจโบกมือลาแมนซิตี้หลังมีรายงานว่าตกลงรายละเอียดส่วนตัวกับบาเยิร์นได้แล้วด้วยสัญญา สอง ปีพร้อมออปชั่นต่อเพิ่ม หนึ่ง ปีเหลือเพียงเจรจาเรื่องค่าตัวเท่านั้นทำให้เรือใบสีฟ้าได้ใส่ชื่อของแบงชาแมงปาวาไว้เป็นตัวแทนแล้ว หากไม่สามารถต่อสัญญากับไคล์ วอล์กเกอร์ที่เหลือ หนึ่ง ปีได้สำเร็จ ทั้งนี้แบงชาแมงปาวาเคยมีข่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลสนใจอยากได้ตัวมาร่วมงานเช่นกันโดยเฉพาะหงส์แดงที่มีรายงานว่าได้พูดคุยกับนักเตะแล้วด้วย แต่สุดท้ายก็ไม่มีความคืบหน้าและเป็นแมนซิตี้ที่กำลังจะคว้าไปแทน ซึ่งเจ้าตัวเล่นได้ทั้งแบ็คขวาและเซนเตอร์แบ็คทั้งในระบบแนวรับ สี่ คนและกองหลัง สาม คน สำหรับแบงชาแมงปาวาคว้าถ้วยแชมป์ได้ถึง สิบสาม ใบในชีวิตค้าแข้งประกอบด้วย สิบเอ็ด แชมป์กับบาเยิร์นทั้งบุนเดสลีกา สี่ สมัย ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก หนึ่ง สมัย แชมป์สโมสรโลก หนึ่ง สมัย ยูฟ่าซูเปอร์คัพ หนึ่ง สมัย เดเอฟเบโพคา หนึ่ง สมัย เยอรมันซูเปอร์คัพ สาม สมัย ส่วนทีมชาติฝรั่งเศสได้แชมป์ สอง รายการคือฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด และยูฟ่าเนชั่นลีก สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด